แม่แล้วนะ
น่องไก่ทอด
ขวัญข้าว อีทอดก็เป็นบ๊อบ ใครมาหานี่ใครมา
เออสาวเจ้าไม่ได้บอกเขาเนี่ยผันบอก บอกแล้วเนี่ยตัว
แล้วได้บอกกันแล้วแล้วกินข้าวอยู่
เอาที่เขาไว้
ไก่ทอดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียว
ก็อยู่นี่แบบโอ้เรียนมา
ต้มปลา
บอกว่า
เออ
บอกว่าใจมัน
นี่ไม่นี่
ยำปลา
โอ้แต่สวยจัง กี่โมงแต่
เออ
แค่นี้ป่ะค่ะ
มันจะร่วง
น้องอีทมากินไก่ทอด
เอามาแล้วปะสวัสดีครับ เอามาว่าเดี๋ยวจะร่วงลูก
น้องก็อยู่นี่น้องก็อยู่นี่
ยางอยู่ไหนแม่
ยาง
ยำปลา
เอาคิวหนาก็ว่าล่าง
ตัวนี่
อันนี้ค่ะว่าไม่ดีจ้า
ตัวพ่อแม่
นี่ขันด้วยใส่ผัก
ขวัญข้าว
ตัวสวยจังเลยนะ น้องขวัญข้าวแต่งตัวสวยจังเลย
รวมญาติค่ะขวัญข้าวกินหนมปู่มาให้ละดูหนูไม่แบ่งพี่อิดมั่งอ่ะหอบไว้อีก
เอาเก้าอี้ลงมานั่งสิแหละ
อร่อยไหมคะอร่อยไหมลูก ขนมปูบัตรอร่อยบ่
โต๊ะอีกตัวหนึ่งเราอยู่ในบ้านเหรอ
กิน
โต๊ะยาวเราเอาตั้ง
ดีจ้ะ
เขียนอยู่
ก่อนที่จะไป
น้องอีจะเป็นอีตืด
ผู้ใดเขียน
พระพุทธเหรอ
เออ
เลี้ยงเจ้าที่
เจ้าฐาน
เลี้ยงเจ้าที่
ข้าวเป็นหยัง เป็นหมา
วันนี้จะลงเสาเอกเสาเอกเสาโทแล้วแม่ ผักเพียบ เพียบผักเพียบ เครื่องลาบ
คนมีบ้านงามไหนก็คงมาเทียม
นอนดี
หอมไหนแก้วข้างไหนหอม
หน้าเปิดปานนี้เหม็นแล้วมาหอม
หอม
ไม่เป็นอะไรมึงบอกแล้ว
กระหลานค่ะ ไหว้เจ้าที่กัน เดินยากเหรอพ่อ อ๋อ หลานจะเดินไงนี่
บ้านขันข้าว
มาดูบ้านขวัญข้าวกัน อุ้มหลานไป
เขามาหาเนี่ยเด้อพวกเนี่ยนะ
เอาเป็น
เอามาหยังละเป็น
ไม่เอาโต๊ะวางเหรอ
บ่เอาผ้าของมาเนี่ยบ่เอาตัวว่างบ่ว่างพื้น
เขาเอาเสือ
ก็เรียบเป็นเพื่อค่าตะมูนี่นั่นแหละ
นี่กำลังจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ดูขวัญข้าวด้วยพ่อ
เจ้าสิไปใส่เจ้ามานี่
กสิเปียวอันนั่นเด้
เบ้นเสียมาให้ดอกนางร่ม
บ่สิเลี้ยงกันดีกว่าอาจารย์
มาถึงเมื่อคืนนี้ครับผม
ย่าอุ้มไม่ไหวลูกอย่าเพิ่งอุ้มเลยยืนอยู่นี้ก่อน เออเล่นตรงนี้ก่อน
3 โมงพุ่นละ2 โมงครึ่งเสียสร้างสิมา
ผู้ใด
อีพ่อก็สิออกมา2 โมงครึ่ง
เบ้นว่าเออถ้าเบ้นยกพระเขาของว่าเห็นจะเสีย
ผู้ใดก็ยกได้ถ้าพ่อไทยหันยกมาแต่ที่ไม่ต้องออกไปมันออกไปไง
เอาอะไรพ่อเอาอะไรพ่อ
สิไปเอาผ้าเข่าดิ
อ๋อ
เขาเสียมาอยู่
ก็ให้เบนยืนตรงนี้ไง
อย่ายกอีละ
นั่นแหละอยู่อืม
ถ้ารอดลูก
เอาถูกเอาเทียนมานำเด้อ
ระวังอีหล่าเด้อ
มาเอาเทียนมาใส่น้
ลาอยู่กับย่านี่
ตะเพียนมานั่งบอกเขา
ำมีดอกไม้มานำ
ปักที่ไหนลาดิ อยู่ตรงนี้ร้อนเรา อยู่ร่ม
อย่าลงอย่าลงอย่าลง
อยู่เงียบ
ลงบ่ได้เลยลูกลงบ่ได้
ๆเนี่ยคนขับเข้ามาแล้ว
เขาตอกเสา
เจ้าของบ้าน
เขาตอกเสาเข็มมาแม่น
ระวังเด้อสาย
เด็กเงาเงาเงากว่านั้นเด้
เขาใส่ลงไปเหรอแม่เขาใส่ลงไปเหรอ
เขาใส่ลงไป4 เมตร
อืม
ได้เดินได้หมดแล้ว
อ๋อแม่มาดูด้วย
ใส่หมดใส่มีหรือไป
อยู่
สาย
นี่
หัวมาได้เป็น
ข้าม
เอาเทียนมานำ
เอาไฟแช็กอยู่
มาได้นะพ่อมาได้มาได้เจ้านั่นน่ะไม่
เออขาไฟแจกอยู่
ก็เพื่อนตรงยายพูดเนี่ย
ตอนมาจะขั้นแม่เบน ได้เทียนแล้วเนี่ยคุณพ่อจะแม่เอา
นี่น่ะ
สวยแล้ว
มาไปยาก ไออินมาเร็วลูก
เอากี่คันเนี่ยลุงมี
เอา
ช้อน
ขั้นเดียวขั้นเดียว
เอาช้อนอันเดียว
พ่อกันพ่อกัน ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
ข้ามไป
ข้าวอยากรู้อยากเห็นด้วยนะ
ขาขึ้น จับแล้วนี่ได้
เอาพ่อแล้วหยกอะไรอยู่ไหน
สร้างก็ได้ พอใหญ่ไม่ใหญ่ถือวางใดเอิ้นมาจะแบ่
ใหญ่ผู้ใด ใหญ่ไม่ใหญ่เฒ่า
เสียไปแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เฒ่าไม่ยังเพิ่นเสียไปแล้ว เอ้ยมาคำมาคุณให้ลูกให้หลานแบบนี้ทุกมีกับหูจัก
ปู่ย่าตายายมันก็บ่เอิ้นบ่ทันน่ะก็แล้ว
ตายายมาคำมาคุณให้ลูกให้หลานเด้อมื้อนี้เป็นมื้อ
ขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข
ยกเฮียนยกซ่าน
ใหญ่สง
ให้ลูกให้หลานให้มาคำมาคุณให้
ให้ลูกให้หลานเด้อ
เออให้เขาขาขายมันขึ้นเด้อ อยู่ดีมีแห้ง เออ
อยู่แล้วรวยอยู่แล้วรวย
งัวมีสูแนวต้มปลา มาหับมากินให้อิ่มหนำสำราญเด้อ